ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่
ไข่
กรรไกร ไข่ก็อย่างนี้กรรไกรอย่างนี้
ผ้าไหมอย่างนี้
อ่ะโอเคเข้าใจไหมหันหน้าให้เขาหันหน้าให้เขาหันหน้าให้เขาเอาใหม่นะคะ
ทำตามอย่าเกรงอย่าเกรงหนึ่งสองสามกรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
โอเคนะ เอาอีก อ่ะ
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
โอเค เก่งขึ้นแล้วยัง ฉันเร็วขึ้น
อันนี้หัวเราะกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
โอ้
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร